สวัสดีครับ ผมมิอนุชัยนะครับเบเกอรี่วันนี้ผมจะมาสอนทำ เค้กกล้วยที่ง่ายที่สุดในโลก ครับผม วัตถุวัตถุดิบแล้วก็มีกล้วยครับผมกล้วยให้สุกงอมเลยนะมันจะหอมครับกล้วยสี่ร้อยกรัมครับผม น้ำมันตัวนี้ใส่สุดท้ายเพื่อนเลยนะฮะน้ำมันผมใช้เป็นน้ำมันไม่ใช้เนยถ้าใช้เนยเวลาเราไปแช่ในตู้เย็นน่ะแล้วออกมาเค้กของเราจะแข็งใช้เป็นน้ำมันดีกว่าครับ แปดสิบเจ็ดจุดห้า กรัมครับผม น้ำตาลครับหนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัมครับ น้ำตาลทรายของเราไว้แหละ แล้วก็ไข่สองฟองครับไข่สองใบ แบบนี้ฮะ ก็นมห้าสิบกรัมครับผม นมห้าสิบกรัม ต่อไปแป้งครับแป้งผมใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบกรัมครับผม ผมใช้แป้งเค้กนะครับแป้งเค้กเราจะใช้แป้งเค้กยี่ห้ออะไรก็ได้ เอ่อ ตัวนี้มีผงฟูอยู่ในนี้ห้ากรัม ผงโซดาเบกกิ้งโซดาห้ากรัม แล้วก็ เอ่อเกลือหนึ่งหยิบมือครับผม โอเคทุกอย่างตัวนี้นะฮะ ผมจะใส่รวมกันหมดเลยใส่ใส่ใน หม้อรวมกันหมดเลยตีพร้อมกันยกเว้นน้ำมันนะครับน้ำมันนี่ใส่สุดท้ายเพื่อนใส่ไปเลย ง่ายไหม น้ำตาลครับผมใส่ ไข่ครับผมสองฟองใส่ไปเลยนี่ ยกเว้นน้ำมันนะครับเน้นเลยน้ำมันใส่สุดท้ายเลยครับแล้วตัวของผมนี้ อันนี้ตีประมาณแค่ สี่นาที สี่นาทีก็ได้นะครับ ตีรวมกัน เดี๋ยวมาดูการตีครับผม